แบบนี้หมดยุคแล้วนะครับ ที่จะสวยกันเป็นจุดๆ เราก็ต้องสวยต้องสวยทั้งใบหน้า จมูกเคยทำมาแล้ว ใส่ซิลิโคนเนี่ยเห็นไหมเป็นแท่งเดมาเลย ตอนนี้จัดให้ใหม่ correct ให้ใหม่หมดเลย หรือพูดง่ายๆปั้นหน้าให้ใหม่หมด หน้าผากที่เห็นตรงนี้ยังแบนๆใช่ไหมแต่เราทำหน้าผากให้นูนได้นะครับ แก้มที่เห็น <coughs> เนี่ยมันยังแบนๆเราก็เติมให้นิดนึงตรงคางเนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนยาวแต่ว่า เราก็เติมให้หน่อยตอนนี้ หน้าเรียวมองภาพรวมทั้งกรอบหน้าจมูกรับกับแก้มแก้มรับกับคางคางแล้วกับปากปากแล้วกับตาตาแล้วกับหน้าผากมันรวมแล้วสวยเป็นแบบผู้ดีตาผมก็ทำให้นิดนึง นะโดยการเจาะเขาเรียกว่า less is more อันนี้ดูนี่นี่ปากเศรษฐีนะ ตาหอยแครงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ในตาที่ทำให้เนี่ยเห็นไหม ตาธรรมชาติ หน้าผาก ไม่ใช่หัวโปกปลาหมอนะ นี่หน้าผากเนี่ยนูนโง่เฮงไม่ใช่โหนกกันจนโป่งออกมาเป็นก็เรียกว่าหัวโปกอะเนาะไม่ใช่จมูกก็ไม่ใช่จมูก ทรงตัวไนกี้เนาะแล้วคางเนี่ยไปนิยมทำกันก็เป็น อาจจะเรียกว่าแม่มดก็ได้เนาะแต่ว่าชาวบ้านก็เรียกว่า คางเช็คอิน หมดยุคแล้วนะครับที่จะสวยกันเป็นจุดๆเราก็ต้องสวยต้องสวยทั้งใบหน้า